ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
อามีตระกูลปราดเปรียวโผล่เข้ามาแล้วมากับหลานสาว
ใช่ เออ
หลานสาวเรารู้สึกว่าเขาอาจจะคู่กับหมาหงจิ้นก็ได้นะเพราะว่าเขามีความแบบ
ใช่ คู่แง่แม่งอนเออ
คู่แง่เออข้อแง่แม่งอนอยู่กัดกันอะไรเงี้ย
เออ ใช่
ก็โผล่มาแล้วก็เหมือนกับ เขาก็แบบว่าพูดอะไรนะพูดเรื่องตอนแรกถังซานเปิดประเด็นเลยใช่ไหมว่าอยาก จะดวลหรืออะไร
เหมือนกับตอนแรกเขา เหมือนกับ
เขาชงก่อนเหรอ
ใช่ ชงเหมือนแบบว่านี่จะ
นี่จะแนะนำให้รู้จักแล้วก็เออก็ชงว่าคนเนี้ยเขาจะเป็นแบบ
เออ ใช่ เหมือนกับจอมป้องกันน่ะบอกว่า
เออ
เฮ้ย ตอนนี้ฉันไปอยู่กับเขาแล้วนะ เพราะฉันกลัวพวกคชสารมาแบบราวีทีหลังก็เลยไปอยู่ด้วย
เออแล้วเขาก็โชว์
ต่อไปก็ไม่มีใครป้องกันพวกนายแล้วนะ
ใช่ๆ
อะไรเงี้ยเออ
แล้วเขาก็โชว์หน้าไม้จูเก๋อตอนแรกอะเออก็เลยแบบคุยกันว่าเอออันนี้ใช่อาวุธอันนี้ใช่ไหม
อา ขอซื้อเฉย เออ
เออขอซื้อแล้วก็น้องผู้หญิงก็บอกว่าเออที่เจาะเป็นรูใช่ไหมที่น้องดูตอนแรกมองดูตอนแรกอะน้องสังเกตเห็นรูไง
เออ ๆ ๆๆ โคตรเป็น คนช่างสังเกตเลยน้องคนนี้ <chuckles> แป๊บเดียวเห็นหมดเลย
เออๆ ใช่ๆแล้วก็เหมือนกับพอเขาขอซื้ออะถังซานก็บอกว่า150
ว่าทำอะไร
120เหรียญภูตทองอันละ
อืม ใช่
ไม่ใช่ทั้งหมด100 อันที่เขาคิดอะเขาบอกเขาอยากได้100อันใช่ไหมเขาบอก
เออ 200
อืม200อัน นึกว่า200อันคือ120แต่ไม่ใช่อันละ
เออ
เออ แล้วก็เหมือนกับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ก็เลยเหมือนทางซานรู้ว่าเขาอะอยากได้เขาก็เลยแบบยื่นข้อเสนอว่าให้เขาอะประลองกับหลานสาวไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาแพ้อะเขาจะเอาหน้าไม้จูเก๋อเนี่ยยกให้
อา
เออแต่ถ้าเขาชนะก็คือจะอะไรนะถ้าชนะคือ
ก็ให้เอาเงินให้เขา
ให้เงินให้เงิน100เหรียญภูตทอง
อืม
ก็เหมือนกับฟีลแบบพยายามตะล่อมทีละนิดอะคือขอดวลกับหลานก่อนแล้วก็ค่อยๆตะล่อมว่าเออพอชนะแล้วก็มารอขอดวลกับเจ้าสำนักอะไรอย่างเงี้ยแต่สองคนนั้นน่ะทำงานดีนะบาริสต้าสองคนนะ
อา เออ เออ ชงอย่างเดียวเลย ชงอย่างเข้มโอ้โฮ
ใช่ เขาก็จะมีจังหวะโชว์ของเขาอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช
แต่ว่าแกก็มีความปราดโอยพ่อเอยเขาเรียกอะไรนะ
่
เจ้าสำนักปราดเปรียวอะเขาก็มีความเหมือนอีโก้นิดๆในตัวของเขาอยู่ว่าไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ว่าเขาก็มีความยอมรับตัวเองด้วยว่ายอมรับให้หลานสอนหลานอย่างเงี้ยว่าต้องรู้จักแพ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะอืม
อ่า อืม เป็นคนซื่อตรงอยู่
ซื่อตรงเหมือนเขาเป็นคนดีหมดเลยอะแก๊งเนี้ย
ใช่เป็นคนดี
อืมเขาเป็นแก๊งที่เป็นคนซื่อตรงอะอืม
อืม ใช่สุดท้ายมาต่อสู้กับถังซานถ้าแพ้นี่จะได้เข้าร่วมกับถังซาน
ใช
แต่ถ้าช่นะนี่ถังซานจะมอบชุดใหญ่ให้เลย
เป็นชุดใหญ่เลยเนาะมีหลายอย่างมากเลย <chuckles> อย่างต่ำอะ <chuckles>
เออครบชุดเออ 500พูดทองต่อชุดอ่ะ 200 ชุดอ่ะเออแสนเหรียญอ่ะแสนพูดทองอ่ะเออ
อุ้ยแต่เกดูเก่งมากเลยนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้วิญญาณยุทธทั้งหมดเลยนะน่ะ
ใช่ตอนนี้จะเริ่มใช้แล้วโคตรโหด
ใช่ ต้องมาดูว่าถังซานจะใช้วิธียังไง
เออ ถังซานดีนะที่แบบก้าวพริบตาพัฒนาถ้างั้นใช้ไม่ได้บ่อยขนาดนี้
ใช่ใช่
เออ
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อเลยเนาะ
ครับ